เอากาวหยอดเลย เอา หยอดมาสักนิดนึง เห็นแล้วเมื่อวานไม่รู้อะไร
ตั้งไว้ให้เลย ตั้งไว้ให้เลยเดี๋ยว
ตั้งไว้ที่บ้านอ่ะ
เห็นว่าต้องใส่
ต้องใช้แบบนี้
มันไปตานี่เหรอไปตานี่ เอาในจามไปเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเขาดูจากวิดีโอไงอ๋อที่เด็กกระโดดนั้น
ได้จ้ะ
เขาจะเล่นท่าแล้ว <laughs> เขาจะเล่นท่าแล้ว
วางก่อนวาง นี่นะ
เหนื่อยแล้ว อยู่บ้านเหนื่อยหรือว่ามาเล่นเหนื่อย
นี่ดูนะ หนึ่ง ทำให้ดู
หน้า
ทำเป็นไหม ฝึกไถให้ได้ก่อนฝึกไถให้ได้ก่อน เวลาขึ้นนัดขึ้นอย่างนี้นะลูกนะเท้าหน้าต้องอยู่หน้านะแล้วก็เท้าหลังไถ
เห็นไหมของนั้นมีไฟด้วยนะ วันนี้วันแรกลูกชายบอกอยากเล่นสเก็ตบอร์ด
ยืนเท้าหน้าลูกยืนด้านหน้าก่อนอ๋อจะฝึก
จะเล่นท่าเลย
เล่นท่าเลยโอ้
เขาข้ามขั้นตอนเขาจะกระโดดเลยเออมาดูด้วย
เอ้ล้มก็ไม่เท่าไหร่หรอกนี่ดู
อ่า เขาจะขึ้นแบบผาดโผนอ่ะ
เอา
ข้ามขั้นตอน
ลินไม่ต้องวางมากหรอกลินเออปล่อยมันตา
เอาเลยลูกเอา
ต้องมีบาดเจ็บกันบ้าง ปุ๊บ เออ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ไม่ธรรมดา
เอาไปลูก
ข้ามขั้นตอนเลย นี่จะเล่นท่าแล้วเนี่ย
เล่นท่าแล้วไถไม่เป็นดี
ดูวิธียืนซะก่อน
ท่าได้ด้วย
โอ้ท่าได้ ขามีการย่อ
นั่นเอามานี่ก่อนให้มาคลายล้อหน่อยนี่ล้อมันไม่ค่อยวิ่งแต่ว่ามันเนี่ย
เอาไปให้ น้าทำให้ก่อนไปลูก
โอ้ยกบอลไม่รอดเตี้ยว
ไหลมากอ่ะ
เออ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับของน้องนัทที่เล่นสเก็ตบอร์ด หลังจากที่เขาอยากเล่นมานาน
เอาไม่ออกเว้ย
ใช้กันไกล
ได้ดั่งใจแล้วใช่ไหม
พอดีเดินไปซื้อไอ้นี้ด้วย ไปหาเครื่องมือช่างอะไรของไฟจักรยานนะ
อ๋อ
ไปเจอพอดีเอ๊ะทำไมมันถูกจัง
ไปเล่นได้ อืดเลยวันนี้เลยลูก
อันนี้ลื่นเลยลูก
ครับ
นี่มีสเปรย์ด้วย สาวก แล้วสาวสองสาวนั้นไม่เล่นแล้วนั้น
ไม่แล้วได้จับกลุ่มแล้ว
ได้จับกลุ่มแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม